อ่ะนักเรียนทุกคนคะนักเรียนดูตัวอย่างของครูนะคะคลิปวิดีโอที่ครูจะให้พวกเราเป็นคนทำต้องทำยังไง ฟังให้ดี สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเสาวลักษณ์น้อยสุพรรณนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหกโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามดิฉันเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอข้อมูลให้กับครูผู้สอนชื่ออาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณ แล้วก็ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองคอนเซ็ปต์ตอนแรกคือพูดแบบนี้โอเคไหมคะต่อไปวันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องความซื่อสัตย์ต่อตนเองห่างไกลจากยาเสพติดนักเรียนที่บ้านสามารถเปิดกล้องได้นะคะลูกความซื่อสัตย์ต่อตนเอง อ่าใครที่มีโทรศัพท์เข้ากลุ่มมาในนี้เลยมาในในในห้องอะค่ะในห้องแชทอะค่ะ ห้องไลน์อะเข้ามาเลยลูกทุกคนเข้ามาได้เลย อ่ะเข้ามาเข้ามาแล้วเปิดกล้องคุยกับครู อ่ะเร็วเร็ว
ก็เปิด
อ่ะเปิดกล้องเฉยๆ
ไม่ห่อนะ
ไม่โหน อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้โอ้มันหอนจริงๆเนาะอ่ะปิดได้ <laughs> หรือยังไง อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูดูต่อนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองหัวข้อเรื่องที่ฉันจะนำเสนอคือความซื่อสัตย์ต่อตนเองห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ ในส่วนของยาเสพติดเนี่ยทุกคนคงจะรู้จักนะคะเพราะว่ามันมีพิษภัยต่อสุขภาพของเรามากวันนี้ดิฉันจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่บุหรี่เนี่ยจะมีสารพิษอยู่ในบุหรี่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเสพเข้าไปมากๆเนี่ยจะทำให้ติดพอติดเสร็จเนี่ยคือเลิกค่อนข้างยากมากบางคนนะคะอายุตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วเวลาที่มีคนเชิญชวนให้เขาเลิกเนี่ยเขาจะบอกว่าลงทุนไปเยอะแล้วเข้าใจไหมคะบางคนชอบพูดกับพวกเราแบบนี้ดังนั้นถ้าทุกคนรักและก็ห่วงใยครอบครัวของตนเองถ้าเห็นคนในบ้านของเรานะคะมีการเสพสิ่งเสพติดพวกบุหรี่นะคะหรือว่ายาเสพติดหรือสารเสพติดอื่นๆให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันห้ามปรามแล้วก็แนะนำเขาว่าให้เลิกนะคะถ้าเลิกไม่ได้ก็คือพยายามให้ใช้ความพยายามก็คือพยายามลด ทีละน้อยทีละน้อยจนเขาเนี่ยสามารถเอ่อได้เยอะขึ้นนะคะจนวันหนึ่งเขาสามารถเลิกได้โอเคไหมคะทุกคน อันนี้นะคะก็คือเราจะพูดถึงพิษภัยของยาเสพติดก่อนว่ามันอันตรายแค่ไหนถ้าเป็นของบุหรี่เนี่ยก็จะเป็นทำให้เราเนี่ยมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะก็จะทำให้เรามีโอกาสเป็นมะเร็งปอดนะคะเอ่อกล่องเสียงของเรานะคะเพราะมันจะผ่านในส่วนของควันพิษต่างๆหรืออาจจะเป็นโพรงจมูกหรืออะไรก็ได้นะคะที่มันสามารถเกิดได้ดังนั้นคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูงที่สุดแล้วคนที่อยู่เคียงข้างคนที่สูบบุหรี่สมมติว่าคนสูบบุหรี่นั่งอยู่ข้างๆพวกเราทุกคนควันบุหรี่จะมาที่เราด้วยไหมคะ มาที่เราด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นคนที่สูบบุหรี่เราก็บอกคุณคะพี่คะ เพื่อนคะหยุดสูบบุหรี่เถอะเพราะว่ามันจะเป็นมีผลกระทบกับตัวเราเหมือนกันแล้วก็กับตัวคุณด้วยดังนั้นให้ทุกคนช่วยกันเลิกสูบบุหรี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแค่นี้เองที่ทุกคนจะต้องพูดนำเสนอแล้วก็ชวนเพื่อนให้เขาเลิกโอเคไหมคะจบแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที นะคะหนึ่งนาทีทุกคนก็ส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้ครูในกลุ่มใหญ่ แล้วครูก็แล้วหนูอย่าลืมบอกนะว่าหนูอยู่ห้องอะไรเลขที่อะไรชื่ออะไร แล้วเสนอใครครูเสาวลักษณ์น้อยสุพรรณนะคะแค่นั้นเองจบไหมคะลูก มีตัวอย่างของเพื่อนคนอื่นอยู่ในนี้แล้วใช่ไหม ในคลิปวิดีโอคนอื่นอะเห็นแล้วใช่ไหมลูกเออนั่นแหละทำแบบนั้นแล้วส่งครูภายในวันสองวันนี้แล้วคุณก็จะได้รับคะแนนกลับบ้านไปแล้วครูก็จะไปลง YouTube ให้กับทุกคนแล้วใน YouTube เนี่ยค่ะถ้าสมมติว่า YouTube ใครมียอดคนดูเยอะห้าร้อยคน มีเมื่อกี้ครูส่งให้ดูแล้วใช่ไหมที่เป็นรูปแมวเห็นไหมคะ เข้าไปดูซิมีไหมยอดดูประมาณห้าร้อยกว่าใช่หรือใช่ ได้เงินไหมครูไม่รู้เหมือนกันว่าได้เงินไหม นะคะแต่ถ้าหนูจะทำ YouTube ของตัวเองก็ได้โอเคไหมคะถ้าทุกคนอยากทำ YouTube ของตัวเองก็ได้เพราะเมื่อกี้นี้ครูดู YouTube ของครูเนี่ยมีโฆษณาเข้ามาด้วย โฆษณาที่เป็นสากลโฆษณารถโฆษณาแพ อะไรนะฟู้ดแพนด้าใช่ไหมอ่ะโฆษณาแบบนั้นแต่ไม่รู้ว่าวิธีการได้เงินเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
ต้องให้คนดูให้จบ
เออต้องคนดูให้จบคลิปวิดีโอนั้น
ไม่ต้อง skip
ดูดูโฆษณาให้จบใช่ไหมคะ
น่าจะใช่
อ่ะโอเคและตอนนี้วิธีช่องทางการได้เงินเนี่ยไม่รู้ว่าได้ยังไงครูทำคลิปวิดีโอมานานแล้วเพิ่งได้โฆษณาปีนี้ เข้าใจไหมคะครูมีในคลิปวิดีโอของครูเนี่ยมีคนดูประมาณหกหมื่นคน เธอคิดว่าครูขี้โม้ไหม
หกจุดห้า
หกจุดห้าหมื่นใช่ไหมเออ หกจุดห้า เค เค คือหมื่นปะ พันครั้ง หกจุดห้า ครูครูมันเห็นมันเห็นว่าเป็นหกหมื่นห้าพันคนอะเมื่อกี้หนูเคยเห็นแล้วใช่ไหม หนูหนูเมื่อกี้บอกเห็นแล้วใช่ไหมคะหกหมื่นห้าอ่ะเดี๋ยวครูส่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามันใช่หรือเปล่าแต่คลิปวิดีโอนั้นไม่ได้มีโฆษณา โฆษณาเนี่ยมันจะต้องเพิ่มจากเมื่อครูได้ยินเพื่อนๆที่เป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเราไม่รู้บอกว่ามันต้องหนึ่งนาทีขึ้นไป หมายถึงว่าคลิปวิดีโอของพวกเราเข้าใจไหมคะแต่คลิปวิดีโอของครูยาวประมาณเก้านาทีบ้างอะไรบ้างเข้าใจไหมคะดังนั้นถ้าหนูสังเกต เดี๋ยวให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจ ว่า ตอนนี้คือเขาขึ้นไหมเพราะว่าครูเปิดไปบางทีมีโฆษณามาให้เลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูคลิปวิดีโอที่ครูส่งให้พวกเรานะคะ อ่ะคลิปวิดีโอ พี แอล ซี ตัวนี้นี่นะคะลูกเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวครูลองเปิดปึ๊บเปิดเข้าไปใน YouTube ว่าจะมีไหม ถ้ามีโฆษณาบางทีก็ขึ้นก็โฆษณาก็จะมาจับเลย แอบดูอีกทีนึงอ่ะวันนี้ตอนนี้ไม่มีแต่ถ้าเปิดบางทีมันขึ้นหนูลองเปิดเปิดสิลูก
สวัสดีค่ะ นางสาวเมธาวีน้อยสุพรรณค่ะ
เนี่ยค่ะพี แอล ซี ค่ะในในกลุ่ม
วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ครู
ลองเปิดเองอะว่าขึ้นไหม
พี แอล ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์น้อยสุภา
ค่ะ ส่งงานนะคะโอเค อ่ะลองดูสิคะลูกว่า ขึ้นเป็นคลิปของโฆษณาหรือเปล่า มีใครขึ้นโฆษณาบอกครูนะคะ เพราะว่าบางทีกดเข้าไปก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นไหม
สวัสดีค่ะ นางสาวเมธาวีน้อยสุ
ขึ้นโฆษณาของอะไรคะ ไหนดูสิ อ่ะหนูออกไปแล้วเหรอ อันที่เป็น พี แอล ซี อะค่ะลูก เพราะหนูของหนูไม่มีใช่ปะของหนูมาไม่ทัน
ครูครับส่งมาให้ใหม่เลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวครูส่งให้ใหม่ อีกรอบหนึ่งอ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองดูซิ ลองเข้าไปดูคลิปนี้สิคะว่ามีโฆษณาเปล่า อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดพวกเราทำ YouTube เนี่ยมันจะมีโฆษณามาจับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ค่อยว่ากัน อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเกิดว่า